ถ้าบางรอบก็ทำสับปะรดสับปะรด
ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
มีฝรั่งกิมจูนะคะ เป็นของขุนทะเล แล้วก็ชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นของขุนทะเล แล้วก็จะมีสับปะรดแก้วที่ทำมาอ่ารับรับจากสวนมาจากสวนผึ้งค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นภูแลแบบที่ปอกสำเร็จรูปกับหัวสดค่ะ
แล้วปกติขายอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ย
อ่าวันจันทร์ขายตลาดจันดี ที่อำเภอฉวาง วันอังคารขายตาขุน
อืม
วันพุธพฤหัสหยุด วันศุกร์เจอกันที่ทุ่งใหญ่ แล้วก็วันนี้วันพฤหัสมาเปิดตลาดใหม่ที่บ้านนาค่ะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าจะรอรอบผลผลิตออกรอบต่อไปค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะขัอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
บ สับปะรดมีทุเรียนขาย
เรียนได้วันนั้นแม่ ใช่ไหม
ปกติเขาจะไปทุกงานเลย
ใช่ไหม
ถ้าเขา